วันนี้นะครับ ปกติผมจะชอบพาทุกคนขับรถแล้วก็ชมวิว แต่ว่าวันนี้เราจะพาทุกคนเดินชมหมู่บ้านสปันนะครับ โดยการเดินเท้านะครับ วันนี้เราจะดูวิถีชุมชนที่นี่ตอนช่วงเช้าๆว่าเขาทำอะไรกันบ้างนะครับ แต่ว่าไม่รู้จะเดินได้ไกลขนาดไหนเนาะเดี๋ยวลองดูนะครับวันนี้ไปครับ
ก่อนที่เข้าไปสู่เนื้อหาและสาระนะครับ ต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนอย่างเป็นทางการจาก เอส ไอ เอ สยามอินเตอร์การประมูล ง่ายๆ ใครๆก็ประมูลได้ มีรถมือสองมากกว่า สี่พัน คันต่อเดือนเลย จะซื้อไปใช้ก็ได้ หรือว่าจะซื้อไปขายก็ดี ขั้นตอนการประมูลง่ายๆ สบายๆ ไม่ยุ่งยาก ผมฝากลิงก์ไว้ให้ตรง description ใครอยากจะได้รายละเอียดในเรื่องของตัวรถมือสองในเรื่องของตัวสินเชื่อ ก็สามารถกดลิงก์เข้าไปติดต่อสอบถามในส่วนของรายละเอียดรถมือสองได้เลยนะครับ แนะนำที่ เอส ไอ เอ สยามอินเตอร์การประมูลนั่นเองฮะ
เราพักกันที่นี่นะครับ แลเขากลางดอย นี่ใครสนใจก็ติดต่อได้นะครับ ตอนนี้เรากำลังเดินลงจากจุดที่เรากางเต็นท์นะครับ นี่ วันนี้ในหมู่บ้านหมอกหนามากๆ เดี๋ยวเราไปดูนะครับว่าเช้านี้ที่หมู่บ้านสปันเป็นยังไงบ้าง เราเริ่มออกเดินทางตอนช่วงเช้านะครับ จุดนี้คือเราจะเดินไปทางตรงนี้ เราจะเดินไปที่วัดสปันนะครับ ซึ่งเป็นจุดที่ผมคิดว่าเพื่อนๆหลายๆคนน่าจะจับทางถูกเนาะถ้าเราเริ่มจากเดินจากวัดสปันนะครับ ไปครับลุยกัน อันนี้เรามีไกด์พาเที่ยวนะครับ มาเร็ว <laughs> นี่มันหมาป่าที่หมู่บ้านสปันนะครับมานี่เร็วมาเร็ว เดินตามมา <laughs> ข้างหน้าเราตรงนี้นะครับ ก็คือร้านกาแฟ อ่า นี่นี่นี่ วัดบ้านสะปันนะครับ ก็คืออยู่ตรงนี้ วันนี้เราจะเดินทางนี้นะครับ โห วันนี้หมอกสวยมากๆ นี่ โอ้วิวนี้โรแมนติกมากครับ <laughs> เช้านี้เป็นวันที่ดีมากๆครับ ความชื้นลมอุณหภูมินะครับ โอ้โห เหมาะสมลงตัวมากๆ ได้วิวสวยๆแบบนี้ให้เพื่อนๆได้ชมเลยครับ ตอนนี้เรากำลังเดินลงจากวัดสะปัน เป็นอีกมุมหนึ่งนะครับ ที่น่าถ่ายรูปมากๆ เดินย้อนขึ้นไป โอ้โห สวยจริงๆครับ วิวนะครับ ไม่ใช่คน <laughs> ไป เวลาที่เราเดินอยู่ในหมู่บ้านตามต่างจังหวัดช่วงเช้าๆนะครับ สิ่งที่ผมชอบที่สุด แล้วก็รู้สึกว่ามันหอมก็คือกลิ่นที่เขาทำกับข้าวจาก จาก จากเขาเรียกอะไรเตาไฟอะฮะ ที่เป็นเตาไฟที่เขาใช้ฟืนใช้ไม้อะไรเงี้ยครับ ผมรู้สึกว่าการทำกับข้าวกับเตาแบบแบบนั้นน่ะ มันมีกลิ่นหอมนะฮะ แล้วก็มีกลิ่นของควันไฟอะไรเงี้ย ผมรู้สึกว่าโอ้โห บรรยากาศนี่ชอบมากเลยครับ นึกถึงตอนเด็กๆเลย โอ้โห ตอนนี้ก็เดินลงมาแล้วก็เริ่มเดินลงมาสู่ใต้หมอกแล้วนะครับ ตอนนี้ <laughs> จากกี้อยู่ข้างบนนะครับ ให้เจ้าหมาน้อย เอ็งกำลังแกเด็กน้อยเหรอฮะ นั่นไง นั่นไง <laughs> จากการเดินอันรวดเร็วของเรานะครับ ปานสายฟ้า ตอนนี้เราก็เดินลงมาอยู่ใต้หมอกแล้ว <laughs> เออ บ้านแบบ เขานี่ อันนี้เขาเรียกอะไร ไม้ไผ่ขัดแตะเหรอ เออ นี่ ก็ยังมีวิถีชุมชนอยู่นะครับ หมู่บ้าน slow life มาก <laughs> เมื่อเช้าผมตื่นมาตั้งแต่ตีห้าครึ่งอ่ะ แต่ว่าพระอาทิตย์ไม่ขึ้น มืดมากก็เลย ไม่อยากเดินลงมากลัวอันตรายนะครับ เพราะว่าบางทีรถเขาก็ใช้ความเร็วเนาะ เวลาขึ้นเขาลงเขา เขามองไม่เห็นเราก็จะอันตรายนะครับ ก็เลยรอฟ้าเปิด พอฟ้าเปิดวันนี้ปุ๊บ โห หมอกสวยเลยครับวันนี้ นี่ เห็นไหมข้างหน้า ตรงนี้เราก็จะเลี้ยวลงไป เลี้ยวซ้ายลงไปนะฮะ ก็จะเป็นจุดเช็คอินอีกจุดหนึ่งที่เป็นสะพานนะ สะพานของหมู่บ้านสะปันนะครับ เดี๋ยวเดินลงไปดูกัน และแล้วนะครับ เป้าหมายแรกที่เราอยากเจอก็คือนี่ครับ <laughs> ร้านขายของกินตอนเช้า โอ้ วันนี้มีอะไรขายบ้าง หมูปิ้งนะวันนี้ แหม เราเริ่มเจอจุดขายของแล้ว ตรงนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งนะครับ ที่ทุกๆคนต้องมาที่หมู่บ้านสะปัน เช้าๆแบบนี้โอ้อากาศดีมากครับวันนี้ นี่ <laughs> ตรงนี้ต้องมาเก็บบรรยากาศนะสะพานตรงนี้ <laughs> ถ้าใครที่แบบเคยมาจะเห็น ป้ายนี้นะฮะ <laughs> ทุกคนต้องมา ไปลุยครับ โอ้ วันนี้น้ำใสมาก อากาศเย็นนะครับ วันนี้พูดแบบควันออกปากเลย <laughs> โอ้วันนี้น้ำใสนะ อากาศดีมากครับ น้ำใสมากวันนี้ นี่ เดี๋ยวให้ดูวิวนะครับ อืม อืม เดี๋ยวเราข้ามดูอีกฝั่งหนึ่งดีกว่า อีกฝั่งหนึ่งก็โอเค แต่ฝั่งนี้จะมีสายไฟบังหน่อยเนาะ โอ้ หมู่บ้านโอเคมากเลยครับ นี่เป็นครั้งแรกที่ได้เดินชมหมู่บ้านนะครับ เพราะว่าปกติผมมาทีไรก็ขับรถแล้วก็จะเห็นแบบแวบๆแวบๆอะไรเงี้ยครับ แต่วันนี้ได้เดินดูเลย รู้สึกดีมากเลยครับ น้ำใสมากเพื่อนๆเห็นไหม วันนี้เรามีนางแบบค่าตัวห้าบาท หมูปิ้งหนึ่งไม้ <laughs> ตอนนี้นะครับเราก็เดินลงมาที่สนามกีฬาสะปันนะครับ ลานกีฬาของเขา ซึ่งเป็นจุดที่นักท่องเที่ยวจะมากางเต็นท์บ่อยมาก แล้วก็เยอะมากๆนะครับ ช่วงเทศกาล ตรงนี้ก็จะมีสะพาน เฮ้ย มีสะพานเล็กๆ จอยเดินนำไปเลย วันนี้ผมมีพิธีกรรับเชิญนะครับ น้องจอย ด้วยค่าตัวหมูปิ้งหนึ่งไม้นะครับ รีบรับงานทันทีเลย ปกติได้ครึ่งไม้ <laughs> โอ้ ตรงนี้ก็เป็นจุดกางเต็นท์จุดหนึ่งนะครับ มีเพื่อนๆมากางเต็นท์เยอะเลย ไป
นี่ก็ยาใส่ทุ่งนะแต่ตอนนี้จะเป็นแบบสีชมพู
ยังไม่ถึงช่วงเขาหรือเปล่า วิสะพานนี้น่ารักอ่ะ ไม่เคยมาเลยอ่ะ ไป นำไป เสียดายนะครับ ทำประกันชีวิตไว้แล้ว แต่ว่าน้ำไม่ลึก ที่ถ้าน้ำลึกหน่อยนี่ทำประกันชีวิตนี่ตกลงไปนี่ได้หลายตังค์นะครับเนี่ย <laughs> ล้อเล่นนะครับล้อเล่น <laughs> โอ้โห มุมนี้ สวยจริงๆครับ ปกติขับรถไม่ค่อยเห็นมุมนี้เท่าไหร่นะฮะ นี่เราก็จะเห็นวิถีชุมชนริมน้ำของเขานะครับ ก็ยังมีวิถีชุมชนอยู่ โอ้โห สะพานนี้นี่ครั้งแรกที่เดินลงมาเลยนะครับ ถ้าไม่เดินเล่นในหมู่บ้านก็น่าจะไม่เห็น โอ้ น้ำใสมากเลยครับเพื่อนๆ บางทีความสวยงามของธรรมชาตินะครับ ถูกทำลายด้วยวัตถุชิ้นเดียว ถ้าเราช่วยกันเก็บไม่ทิ้งนะครับ ความสวยงามของภาพนี้ จะมีมากขนาดไหน จินตนาการดูนะครับเพื่อนๆ จุดนี้เป็นอีกจุดหนึ่งนะครับ ที่เป็น เขาเรียกว่าอะไร ที่มีรีสอร์ท มีที่พักนะครับ เป็นวิวท้องทุ่งนานะครับ ตรงนี้ใกล้ๆกับเป็นใจกลางของหมู่บ้านสะปันนะครับ เวลาที่เราอยู่บนเขาทางนู้น เรามองลงมาเราก็จะเห็นว่าข้างล่างเนี่ยจะเป็นเหมือนทุ่งนานะครับ แล้วก็จะมีรีสอร์ทที่พักแบบนี้ วิวก็จะสวยอีกแบบนะครับเพื่อนๆ เช้าวันนี้อากาศดีมากเลยครับ เราก็จะเห็นนักท่องเที่ยวที่เขาตื่นเช้ามาเดิน รับอากาศ โอ้ยวันนี้หมอกลอยตัวสวยมากๆเลยครับ โดยปกติผมไม่เคยเดินลงมาตรงนี้เลยนะ เพราะว่าขับรถเคยแต่ขับรถเส้นรอบๆหมู่บ้านนะครับ ถนนตรงกลางนี้ยังไม่เคยเดินลงมานี่ครั้งแรกเลย รู้สึกแบบโอ้นี่เป็นวิวที่เราไม่เคยเห็นเลย ก็มีหลายที่เลยนะครับที่แบบเป็นโฮมสเตย์เป็นรีสอร์ทบ้างก็อยู่ที่เราเลือกกันนะครับ นี่อันนี้ก็จะเป็นแบบรีสอร์ท โอ้มีอ่างจากุชชี่ด้วย <laughs> นะครับ เดี๋ยววิวบนเขา อันนี้ก็วิวทุ่งนา ก็จะเป็นกระโจมบ้าง เป็นรีสอร์ทบ้างก็สวยอีกแบบนะครับเพื่อนๆ ตรงนี้นะครับก็เป็นอีกมุมหนึ่งที่ผมรู้สึกว่า โอ้โห ภาพมันถ่ายทอดความรู้สึกได้ดีนะครับ นี่มีหมอกจางๆ โอ้โห รู้สึกดีมากเลยครับเช้านี้ หลายครั้งที่มีโอกาสได้เก็บภาพนะครับ ผมจะเห็นสะพานนี้จากมุมสูงตลอดเลย แต่ไม่เคยเดินมาเลยครับ นี่ครั้งแรกได้เดินมาดูสะพานนี้ เดี๋ยวเราไปชมกันนะครับ ว่าสะพานนี้เนี่ยมันเป็นวิวยังไงครั้งแรกเหมือนกัน โห แต่ว่าถ้ามองจากมุมนี้นะครับ เนี่ยครับ เดี๋ยวผมหยุดเดินแป๊บ เดี๋ยวแผนกล้องให้ครับ วืบ โอ้โห ชอบอะ <laughs> คิดเหมือนกันไหมครับ เพื่อนๆรู้ไหมครับว่าเมื่อเช้าเราเดินจากตรงไหนมา เดี๋ยวผมจะซูมให้ดูนะครับ นี่เห็นวัดไหมครับ เราเดินลงมาจากข้างบนนู้นเลยครับ ที่ผมเดินลงมาคือตรงนู้นนะฮะ เอาโฟกัสนี่ดูนะครับนั่นแหละที่ผมเดินลงมา เห็นไหมครับ โอ้โห เราเดินลงมาไกลมากนะฮะ พอเราซูมเอามาฟืบ ตอนนี้ก็เดินมาถึงจุดนี้แล้วครับเพื่อนๆ วิถีชุมชนก็ยังมี ความน่ารักของที่อยู่นะครับ เป็นแบบเหมือนผนังไม้ไผ่เนาะเขาเรียก ไม้ขัดแตะหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะครับ นี่บ้านหลังนี้ก็ ยังมีวิถีชุมชนแบบดั้งเดิมอยู่นะครับ ร้านขายของ <laughs> เออน่ารักดีครับ เออตรงนี้ซอยนี้วิวสวยมากเนี่ยครับ มีความเป็น วัฒนธรรมดั้งเดิมเนาะใช้คำนี้น่าจะถูก นี่ไม้ไผ่ขัดแตะ <laughs> บ้านหลังนี้ก็เป็นนะครับ โอ้ การเดินเล่นในหมู่บ้านนี้เพลินจริงๆครับได้เห็นในมุมมองที่เราไม่เคยเห็นเลยครับ ผมมาหมู่บ้านสะปันหลายครั้งมาก แต่ว่าก็ไม่เคยเห็นมุมมองนี้พอเราตัดสินใจเดินนะครับ โหมุมมองชีวิตเปลี่ยนเลยครับใครที่มาเที่ยวที่หมู่บ้านสะปันลองตื่นเช้าๆแล้วเดินชมหมู่บ้านดูนะครับหลงว่าไม่ผิดหวังแน่นอน ตอนนี้นะครับเราก็กำลังเดินกลับสู่จุดกลางเต็นท์ของเราแล้ว เป็นยังไงบ้างครับกับการเดินชมบรรยากาศแบบชิลๆนะครับที่หมู่บ้านสะปันผมว่า ถ้าใครที่มาเที่ยวที่นี่ต้องมีสักครั้งครับที่ได้เดินออกกำลังกายไปด้วยแล้วก็เดินชมหมู่บ้านเข้าไปด้วยนะครับ ท้าย อี พี นี้ก็เหมือนเช่นเคยผมอยากให้ทุกคนขับรถโดยไม่ประมาทนะครับแล้วก็เดินทางปลอดภัยทุกเส้นทางเที่ยวสนุกทุกที่นะครับ ท้ายคลิปนี้ก็เหมือนเดิมขอขอบคุณผู้สนับสนุนของเรานะครับ เอส ไอ เอ สยามอินเตอร์การประมูล ใครที่อยากซื้อรถนะครับ ใครที่อยากประมูลรถ ใครที่อยากจัดไฟแนนซ์ ก็สามารถไปกรอกข้อมูลใต้ลิงก์ได้เลยนะครับ เอ้ยไม่ใช่ใต้คลิป <laughs> ไปกรอกข้อมูลใต้คลิปนะครับเดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ให้นะครับเพื่อนๆสำหรับ อี พี นี้ก็ ลากันไปก่อนไปเจอกันใหม่ อี พี หน้า สวัสดีครับ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์และถูกใจ ฝากเพื่อนๆกดไลค์และกดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ